รับได้ถึงจะมีลูกพี่ก็รับได้ พี่รับได้จริงๆ
เสนอ
เอา เอามาไงล่ะมาไงล่ะน่ะ ไอ้ขี้มูกแพะมาไง
มองภาพอุจาดบาดจิตมันเกิดพิษแผลใจจะดูผู้หญิงก็ร้ายจะดูผู้ชายมันก็ชั่ว
โอ้โห หัวหน้าครับ
โอ้ยสุดยอด
ปิดเถอะครับอย่าเปิดเลยครับ
อย่าอย่า
อย่าเปิดเลยครับผมไม่อยากเห็นครับ
โมโหละโมโห
ทำไม
เพราะบรรท้ายหัวหน้าเนี่ยมันงอนหน้าเหลือเกินครับ
กูงอนแล้วกูงอนทั้งตัว
โอ้โห
อย่าไม่เอาครับหัวหน้า
แม่
เล็กเลย
แต่ที่แรกทำเป็นเฉยทำเป็นเฉมเฉมไม่มีแรงทิ้งหงเหรอฮะตาเนอะ
ถึงสิ
นี่ พี่หนูกูบอกให้นะไอเนี่ยตัวเหี้ยวเลยล่ะ
ทำไมฮะ ทำไม
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นก่อนจากไป ไม่ถึงปี ดูหรือว่ามี กิ๊กใหม่
พี่แผนจ๋า
แน่กิ๊กด้วย
พี่แผน ดูเขาว่าสนอสิ
โอ้ไม่ต้องกลัวสโหนซบให้นานๆซบให้นาน
มึงก็ไปกอดอย่างนั้นเดี๋ยวเขาก็มาโหแล้วไอ้บ้า
เจ้าภาพจุดพลุแล้วเหรอ
ยัง
ไม่น่าออกกับมึงออกมึงแล้วแก่อย่างเงี้ย
ที่จากไป
ๆระวัง
ไม่ถึงปี
มา
อะ แกสู้หน่อย
โอ้โห
เชียร์หรือด่าเนี่ย
แม่แม่เชียร์เหมือนประจานนพรัตน์
แล้วช่วงนี้บอกมาเลยนะหนูทำอะไรมันไม่ได้เลย
ทำไม
มันไม่ได้มาคนเดียวมันมากับแม่ซื้อมันนั่นยืนอยู่แล้ว
ไม่ต้องกลัวสโน
ที่จากไป ไม่ถึงปี ดูหรือว่ามีกิ๊กใหม่
นั่นไง
มาหลงคนซื่อ ที่ชื่อนำชัย
เขาน่ารักน่ะ
หลง อ่าใช่
พี่นั้นไงพูดมัว
ทำไมหลงนำชัยแล้วเป็นไง เป็นไง
พี่หมันไส้เลย
นี่ยังไงเนี่ย
อย่ามายุ่งกับกูนะกูไม่
มานี่พี่แผน
เฮ้ยมึงนี่ยังไงซะแล้วเนี่ย
เกี่ยว
สู้เขาสู้เขากูอยู่ด้วย
มึงอยู่ฝั่งโน้นไม่ต้องมายุ่งกู
ไอ้นี่มันมาป่าปลายอะแท้
สำหรับผู้ชายอย่างพี่
ทำไม
นั่นมันไม่ดีตรงไหน
ทุกตรงนั่นแหละ
อีกแล้วโอ้โห
ไม่ดีทุกตรง
หากทุกตรงก็คงไม่ไหวแน่ จึงถูกใครๆว่าชั่ว หัวใจสลดหดหู่ พี่เพิ่งจะรู้
เดี๋ยวฟังเขาพูดก่อน
เรื่องราว
ฟังเขาพูดให้หมด
ดูหรือนางเอกดวงเก้า
ทำไมล่ะ
นั่นเอาเขา สวมหัว
ว้าวว้าย
มาหลงนำชัยบุญนาค
อ่าทำไม
คงถูกมันลากเข้าครัว
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดสุดยอด ยอดเลย ยอดยอด
พระราคาโพธิหมายถึงว่าไปหมายถึงว่าหมายถึงว่าไปตำน้ำพริกใช่
นี่
พี่
ไหม
พี่แผนพี่ดูดูเขาว่าดวงดาวสิเออ
ฮะ
โอ้
ดวงดาวรักไม่ได้
โห อย่าอย่ามายุ่งกับกูนะ
พี่ยอมเฮ้ยเร็วๆแท็กซี่มิเตอร์มารอรับกูแล้ว
เอ้าไม่ใช่ป้ายเขา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
กูนึกว่าแท็กซี่มิเตอร์มา
ถ้าไม้หอมเขายอมแตกหัก มาใช้บุญนาคเถิดน้อง
สุดยอด
ตกลง นั่นนำชัยสู้สู้
โซ่โซ่
นำชัยโอ้โห แกแกยกป้ายอย่างนั้นเชียร์บอล
นี่
เอ้าขอเสียงกองเชียร์นพรัตน์หน่อย
เลยนะ
เฮ้ยพอได้เว้ยพอได้
เอาขอเสียงของนำชัยหน่อย
อย่าให้แพ้เขา
นพรัตน์หน่อย เอาได้เอาตบพันเลยตบพัน
เอาไอ้บ้าไปโยกเขาตกกันไม่เกี่ยวกับลิเก
ยอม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 นบนบรับรางวัลขอบคุณครับขอบคุณพี่สาว
ขอบคุณพี่
ขอบคุณพี่สาวครับที่มีรางวัลให้นพรัตน์เฮ้ยบอกให้สู้เขา
อะไรนะ อะไรนะ เจ๊ผมว่าผมให้รางวัลเจ๊แล้วเจ๊ขึ้นมาตบกับมันเลยมั้ย
แม่
พี่แจ๊ค
ฮะ
พี่แจ๊คจ๋า
เจ๊จ๋า
ทำไม
ไม่ไม่ได้มีกำลังใจข้างล่างอย่างเดียวนะดวงดาวเขาก็เป็นกำลังใจให้
โอ้โห
เสียงดวงข้าวหน่อย
สุดยอด เออ
ตายตาย ตาย
ลิเกลิเกอนาจารแท้ๆ
เฮ้ยลิเกนะไม่ใช่จำบะ
กูกำลังโมโหแทนนกมึงไม่ไปช่วยกูเนี่ย
ทุเรศ
ทำไมหอม
เอาตัวเลย
เขายอมแตกหัก มาใช้บุญนาคเถิดน้อง
ตกลง
ไม่ต้องตึกต้องหลอกขวัญตา พี่จะไม่สร้างปัญหาปวดหัว สัญญาเลยจะไม่ให้เธอปวดหัว
ไอ้นี่พูดหน้าจริงจังแล้วเนี่ย
นี่เขามอง
มึงมึงเล่นลิเกอ่ะมึงเอาแค่การแสดงมึงอย่าจริงจังมากเลย
เฮ้
กูจริงจัง
มึงเล่นแล้วจริงจังนางเอกกูก็ระแวงเลยทีเนี้ย
กูจริงจังในหน้าที่ไง
ทีเนี้ยนางเอกกูจะระแวงไอ้นี่กูกลับระแวงมึงแล้วล่ะทีเนี้ย ไอ้ที่เล่นเอาก็จริงจังเลยหน้าตา
ทั้งไม้หอมบุญหน้าทางนั้น มาใช้ตาหวานไม่รู้จะโอย
มันอะไรเงี้ย
กูก็อยากได้ใช้นามสกุลกูเหมือนกัน
ขยันเหลือเกิน
สู้เขา
นี่เขามองจ้องขมึง
เออสู้เขาเอา
สงสัยเขาหึงใช่ไหม
ถึงสิ
หึงเหรอ เขาหึงเหรอทำไม
อย่าทกอย่าทก ให้มันถกก็ได้มึงจะถกเพราะมึงจะไม่มีไส้อยู่แล้ว อย่าถก
สู้เขาสู้เขาบอกแล้วก็ไม่น่าเกลียดหรอกน้องเขาแก่แล้วก็ทำอะไรก็ไม่น่ารัก
โอ้โอ้โอ้นพรัตน์ว่าไง
น้อง
นี่เราเพิ่งมา หึงข้าทำไม เราไม่ใช่ชายใจชั่ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห กำลังใจตลอด
โอ้โหมียาดมมียาหอมยาดมด้วย เฮ้ยแฟนพันธุ์แท้นี่หว่า
ให้เป็นลมตายไปเลย
เฮ้ย
ขอบคุณมาก
อย่าดมเลยกินไปทั้งขวดเลยดีกว่า
เอาว่ามา
ว่าเลิกปล่อยเราถอยดีกว่า
เอ้า
ไอ้แผน กากากลัวกลัว
เอ้า
ไอ้แผล
ถามพี่แผนน่ะ
จะไปกลัวมันทำไมกลัว
เป็นอย่างนั้นลูก
ก็ผัวเขา
ฉันเอง
โดนบ้างมา
นบ นบนบ
โอ้โห
เฮ้ยถ้าขนาดนั้นกูไปนั่งตรงนั้นแบบ โอ้จะดมขนาดเนี้ย
ขอบคุณครับ
ช่วยพี่ด้วย
ลุงนบเห็นยังไงก็ใช่อย่างนั้น
ลุงนก ลุงนกอ้าวลุงโอ้ยว้าย ไอ้นี่ก็
คุณเห็น ยังไงก็ใช่อย่างนั้นเราเป็นโอ้ย
โอ้โห
ไม่ใช่
อย่านะ
เฮ้ย
อย่าเข้ามานะ
ทำไม
เห็นรูปร่างเงี้ยแต่กูเลือก
ดวงดวงเก้าเอ้ย
ดวงเก้าดวงเก้าบอกนะเห็นอย่างเงี้ยอย่าเข้ามานะ
ทำไมอ่ะ
เห็นอย่างเงี้ยแต่เลือก
โอ้โห โอ้โหมีเลือกด้วยไอ้สถุน
เราเป็นกิ๊กกันมาก่อน กิ๊กของเราถึงเราร้อนสนองแรงย้อนแรงยั่ว จับขาคว้าแขนพี่เพนขา
เอาวะ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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 
สุดยอด
มึงมึงจริงจังมากในฉากเนี่ย แม้กระทั่งเวลาโอบกอดเนี่ยมึงจริงจังมากเลยเนี่ย
กูต้องแสดงให้เต็มที่สิ
ไอ้
นี่
ไอ้นี่
ตกลงตกลงดวงเก้าจะระแวงไอ้เหลืองไอ้ขาวเนี่ย
นี่กูบอกอะไรนะ
ไม่มีปัญหาอย่าห่วง พี่เพนนั่นหรือ คือผัวหลวงคนที่เคยควงนอนควง คนที่ ยืนมองนของใหม่
โอ้โห
เก็บเป็นอะไรสำรอง
สุดยอดมีอะไรไม่ได้อะไร
พี่เพน สิหนิงตัวจริงของน้อง ไม่มีบกพร่องพูดพลัว คืนนี้ที่ยังพูดน้องไม่อยู่จะเปิดประตูคอยตอง
ไปไงไปไง
โอ้โห
ไปไงนพรัตน์
อะไร อารมณ์ไม่ดี
นั่น
แม่เมื่อกี้ยังให้ยาหอมนพรัตน์อยู่เลยเผื่อแป๊บเดียวตะโกนไอ้แผนสู้เขา
เออ เออเมื่อกี้ให้ยามอง
เฮ้ยแม่นี่คบได้ไม่เกินห้านาทีนะคุณมองดูแล้ว
ให้ยามองอยู่แม็กนะ
เออ เผื่อแป๊บเดียวไอ้แผน สู้เขาเขาแล้วเฮ้ย เด็กคนนี้คบไม่เกินห้านาทีนะกูว่า
สรุปยังไงพวกใครกันแน่ฮะ
เห็นไหมเริ่มอับอึ้งเลยเห็นไหมตอบไม่ได้เลยไหม
เรามีพวกแนะนำใช้สู้สู้
นี่นำชัยสู้ๆมีไหมมียกไหมนพรัตน์สู้ๆไม่มีไม่มีดวงเก้านำชัยอยู่นี่
พวกมึงอย่าดูถูกกำลังมาเว้ย
อยู่ไหนแล้วตอนนี้
ใคร
อยู่เชียงใหม่แล้วใกล้จะมาถึงแล้ว
โอ้กว่าจะมาถึงก็หมดแล้วละคนดู
มันสั่งทำไกล
พี่มีนึกเลยว่า
เอาอีกแล้วเอาต้องเงียบเลยกู
วันเวลา จะทำให้ใจคนนั้นเปลี่ยนไป ครั้งหนึ่งเจ้าเคยบอกว่ารักข้า แต่วันนี้ เจ้าปันใจไปให้กับชายใหม่ ถามหน่อยสิ มันดีกับข้าตรงไหนอย่าบอกนะว่าทุกตรง
ก็จะตอบอย่างนั้นนั่นแหละ
ก็ไม่รู้สินะ
เรื่องนี้มันไม่ยาก มันไม่ยากจะตัดสินจริงๆอ่ะ
เออ
เราก็มองที่สภาพ
ทำไม
นำชัยขี่อะไร
เกียร์คอร์ดเลยไงคอร์ด
ฮอนด้า ฮอนด้า นพรัตน์ขี่เบนซ์เลือกเอาหนูจะเป็นหนี้น้อยหรือหนี้มาก
ปูพื้นซะดีเชียว
เออเผื่อรถ
เอาเถอะไม่เป็นไร เมื่อวันนี้เจ้าสิ้นรักข้า ข้าก็ไม่ว่า หญิงอื่นก็ยังพอหาได้
โอ้โหหาเก่งแท้ๆ
รักเด็กมีปัญหา
นั่นแน่
แก่ด้วยกันเลยไง
เออ เนี่ยนก
พี่ เราสองคนจะพร้อมชราไปด้วยกัน
โอ้โห
นพรัตน์ถ้ารุ่นนี้คุณติดคุกเลยนะ
ที่คุกเรื่อง
ทำไมล่ะ
ทำทำลายวัตถุโบราณ
อะไร
เนี่ย จะเล่าให้ฟังนบอย่าว่าช้า
ว่าไม่ช้าหรอกไม่
เมื่อก่อนกูก็คิดเหมือนนบเนี่ยแหละพ่อกูก็บอกเวลาเล่นลิเกอย่าไปมองสาวๆ
เออ เออ
ให้ดูแก่ๆเข้าไว้กูก็เชื่อพ่อกูไง
เออ
กูก็ล่อเมียกูอายุเจ็ดสิบกว่าเลย
เออ
แล้วเป็นไง
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยนอนอยู่บ้านอยู่กันมาสิบกว่าปีไม่ไม่ไอสักแอกเลยอ่ะ
ยังไม่ตายใช่ไหม
แข็งแรงแข็งแรง
จำไว้นะ วันนี้เจ้าสิ้นรักข้าข้าไม่ว่า หากแม้นวันหนึ่ง เจ้าถูกไอ้ชายใหม่ผู้นี้ทอดทิ้ง
เฮ้ยนี่เขาพูดเล่นกันเนี่ยแกเอาไปคิดอะไรในคืนนี้ฝันดีเนี่ย
เฮ้ยเจ๊กลัวจริงจังเลยจริงใจเลยเนี่ย
บอกตรงๆนะตอนนี้กูไม่ระแวงลิเกระแวงคนดูแล้วล่ะ
จริงจังจริง กูก็เหมือนมึงเนี่ย
รู้มุกอีกเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น อืม
มันก็